สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านงคนเมือง จะมาตำน้ำพริกกบให้ดูนะคะ เมนูน้ำพริกกบ คนอีสานเปิ้นก็จะฮ้องว่าป่นกบ ไอ้เครื่องปรุงก็จะมีกบ กบปิ้งแล้วก็สับแล้วเนอะเจ้า กบปิ้งแล้วก็สับ สับ สับ แล้วก็ยกทั้งถาดเลยนะคะ อันนี้จะมีข่า พริก กระเทียม มะแขว่นนะเจ้า ใส่มะแขว่นตวย มะแขว่นจะได้หอมๆ อันนี้มะเขือแจ้นะเจ้า มะเขือแจ้ มะเขือแจ้ มะเขือขื่นเผา มะเขือขื่นเผา มันมีแก่นเดียวก็เลยเอามะเขือหวานเนี่ยมาเผาตวย มันก็เลยสีดำๆ นะเจ้า มันก็เลยบ่ค่อยงาม อันนี้พริก อันนี้พริกเจ้า พริกกะเหรี่ยงเจ้า พริกกะเหรี่ยงหมก ไอ้ปิ้งหมดละ ปิ้งแล้วนะเจ้า อันนี้ปิ้งกับเตาอบ มันก็เลยเป๋นสีจะอี้นะเจ้า ปิ้งกับเตาอบ ขี้คร้านดังเตาถ่านเจ้า ป้านงขี้คร้านดังเตาถ่าน เฮาก็จะมาทำการต๋ำกบเนาะ อันดับแรกจะใส่มะแขว่นก่อนเนอะเจ้า มะแขว่นเนอะ มะแขว่นนะคะ มะแขว่นสุดยอดของเครื่องเทศ คนเมืองลี้นะเจ้า อันนี้เป๋นมะแขว่นดิบ ตี้เอามาใส่ช่องฟรีซไว้ โอ้โห อันนี้กลิ่นตลบอบอวลแล้วเนี่ย ใส่เนี่ย ใส่มะแขว่นเสร็จก็ใส่ข่านะเจ้า ข่าแก่ มะแขว่นข่าแก่ แล้วใส่เกลือไปเหียน้อยนึ่ง ใส่เกลือไปหื้อมันบ่กระเด็น ใส่เกลือไปสักน้อย น้อยเดียวเจ้า ใส่เกลือไปน้อยเดียวเนาะ ใส่ไปหมดเลยเนาะ หอมขาว มีทั้งหอมเผาและก็บ่เผาเนอะเจ้า อันนี้ปี้น้องตางเหนือเฮาจะกิ๋นแบบนี้เนอะเจ้า จะกิ๋นแบบเอากบไปปิ้งก่อน แล้วก็เอามาต๋ำ แต่ภาคอีสานเปิ้นจะเอาไปต้มเนอะเจ้า เปิ้นจะต้ม แล้วก็มันจะมีน้ำตวยเนาะ ภาคอีสานเปิ้นฮ้องว่าป่นกบอี้นะ บ้านเฮาฮ้องว่าต๋ำกบ หัวหายก่ะ บ้านเฮาฮ้องว่าต๋ำกบนะเจ้า กลิ่นมันก็จะหอม หอมกบเฮาปิ้ง แล้วก็หอมพริก หอมมะแขว่นนี่เจ้า มะแขว่นนี่สุดยอดเลยเน่อเจ้า มันต้องใส่มะแขว่นใหม่นะเจ้า ต้องใส่มะแขว่นดิบเน่อเจ้า ถ้ามะแขว่นแห้งแล้วใส่บ่ได้ละ มันขม นี่เจ้าเอามาใส่ช่องฟรีซไว้ มันก็เลยยังใส่ได้อยู่เจ้า น้ำพริกกบนะคะ น้ำพริกกบ อาหารของคนเหนือ ตี้บ้านน้าม่วงก็จะฮ้องต๋ำกบ ต๋ำกบ ต๋ำเขียด ต๋ำอึ่ง ต๋ำได้หมดเจ้า ต๋ำได้หมดทุกอย่าง ใส่มะเขือแจ้จี่เหมาะเน่อ มันจะหอม มันจะหืนนิดๆ เปิ้นฮ้องมะเขือหืนน่ะ ต๋ำหื้อเครื่องมันละเอียดหน้อยนึ่งก่อนเนาะ มะแขว่นนี่ใส่นักมันก็จะซาๆ ลิ้นเน่อ ตี้บ้านก็จะฮ้องว่ามะแขว่นเด้าลิ้นเดิบๆ <laughs> มะแขว่นใส่นักจะเด้าลิ้นเดิบๆ หอมมาก หอมมาก หอมมะแขว่นเจ้า หอมมะแขว่น เป๋นสุดยอดของเครื่องเทศเนาะ มะแขว่นนี่นะ ดีปี๋หรือว่าไอ้เม็ดผักชีอะ ยังบ่หอมเต้ามะแขว่นเลยเจ้า ดับคาวนี่มะแขว่นนี่สุดยอด ถ้าลาบนี่บ่มีมะแขว่นนี่ โอ้ คนบ้านนาม่วง คนเมืองลี้นี่ แทบบ่ทำกั๋นนะเจ้า เพราะว่าเครื่องเทศมันบ่ใจ้คนบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮามันต้องมะแขว่น วันนี้ก็ปิ้งในไอ้เตาอบเจ้า บ่ได้ดังถ่านเจ้า มันเป๋นบดๆ มืดๆ กั๋วฝนตกก็ขี้คร้านดังถ่านเนาะ แล้วก็เอากบใส่ไปเลยนะเจ้า กบใส่ต๋ำรวมๆ กั๋นไปเลย มันก็จะออกหอม หอมกบ หอมกบปิ้ง สองตั๋วนี่ สองตั๋วกั๋น กิ๋นมาสามคาบเปิ้นกั๋นเนี่ย มะเขือนี่ก็จะใส่ไปเลยเจ้า มะเขือหืนๆ เนี่ย มันจะมีอยู่หน่วยนึ่งเนี่ย จะรสชาติหืนๆ เนี่ย มะเขือแจ้เนี่ย มะเขือนี่ก็ใส่ไปเลยเจ้า มะเขือไอ้นี่จะสีบ่งาม ดำคือลือ แต่เฮาต้องใส่ ส่วนมากเขาจะใส่มะเขือแจ้เผาเน่อเจ้า มะเขือแจ้แก่น่ะเจ้า มะเขือแจ้หนุ่มก็บ่ใส่ ใส่มะเขือแจ้แก่เผา แต่วันนี้มีตั๋วพระเอกคือมะแขว่นดิบ หอม 10 บ้าน 20 บ้าน มะแขว่นดิบใส่แล้วอะ ผักกับนี่ กับผักกระถิน กับถั่วฝักยาว ผักกระถินนี่จู้กั๋นเลยเน่อเจ้า กับต๋ำเขียดต๋ำกบนี่นะเจ้า อย่างลำ เจ้าจะชอบต๋ำกบ เพราะว่าเนื้อมันเยอะ ต๋ำเขียดเนื้อมันน้อยเจ้า กบเนื้อมันเยอะ ตั๋วอ้วนๆ เอฟๆ ตั๋วอ้วนๆ เอฟๆ เลย เหมาะ อ้าว มะเขือแจ้ ตำหื้อเหลือกๆ บางคนก็บ่ลาบเน่อเจ้า บางคนเปิ้นก็จะปิดปิดปิดเอากระดูกออก มันจะเป๋นติ่นเป๋นต่อน มันจะบ่ค่อยละเอียด เฮาก็จะบ่ค่อยชอบลายมันเต้าใด เฮาก็เลยเอามาลาบ ลาบ ลาบ เมนูไอ้ต๋ำกบนี่ข้าเจ้ามักมัก ผักกับหลายๆ ยอดมะฮอยมะไฮก็กับได้นะเจ้า ยอดผักขี้เต่า ผักขี้เต่า บ่ใจ้คนเหนือไทยบ่ฮู้จักกะ คนอีสาน คนไทยเปิ้นฮ้องผักอะหยังก็บ่ฮู้ แต่คนเหนือเปิ้นจะฮ้องผักขี้เถ้า เอากับต๋ำกบต๋ำเขียด ลำมาก ต๋ำจ๋นบ้านสะเทือน ต๋ำจ๋นบ้านสะเทือนเลยนะเจ้า อ้าว เมนูต๋ำกบข้าวแลงนะเจ้า ข้าวแลง เมนูต๋ำกบข้าวแลง โอ้ หน้านี้กบอึ่งเขียดออกเยอะ ไปกาด โอ้โห มีแต่อึ่งแต่เขียด กบแต่มีทุกหน้าอยู่ละ กบอะ กบเขาเลี้ยง จิ้มสักหน่อยก่อนนะเจ้า อื้อหือ หอมมะแขว่น หอมมะแขว่น หอมมะแขว่นสุดยอด อื้อหือ มะแขว่น เดาลิ้นเดิบๆ พอค่ะ เสร็จ เมนูตำกบ ตำกบ โอ้โห สองตั๋วได้จ๋านเบิ๊กเทิกเลยเจ้า สองตั๋วได้จ๋านเบิ๊กเทิก ใผมาจ๊ะ ใส่มะแขว่นอย่างนัก ใส่มะเขือแจ้น้อย มะแขว่นอย่างนัก ใส่มะเขือแจ้น้อยไปหน่อย มันก็จะหอมมะแขว่นนะคะ แค่นี้นะคะ น้ำพริกตำกบคนเหนือ มันจะออกหอมๆ เจ้า หอม น่ากิ๋น ไปหาผักกับก่อนเนาะ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า เมนูตำกบ คลิปนี้เอาไว้เต้าอี้ก่อนเด้อเจ้า เดี๋ยวเจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า หวัดดีเจ้า